มีผู้หญิงอาบน้ำไหมวะ ผู้หญิงอะ มีสระว่ายน้ำไหม สองผู้หญิง มีไหม ตึกตึกที่มีสระว่ายน้ำบนตึก โอ้ไม่มีเลยซื้อมาเสียเฟลอันเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ต้องซื้อหลังใหม่แล้วแหละ โอ้โหมาแบบเป็นแก๊งเลย เอ๊ะเป็นแก๊งหรือหรืออะไรอ๋อเดี๋ยวนะไม่ออกก่อน มีอยู่สามหน่อ ว่าแต่ยิงอะไรครับ แบบเป็นช่วยเป็น quest หรือเป็นอะไร มีเวลาสองนาทีกับสี่สิบวิ นะ โอ้โหชำนาญ <laughs> โอ้ โหไม่น่าชมมันเลย ชมทีมันเขินอายมันเหลืองละเริง ชนเละเลย อันนี้ก็แอบ เอ๊ะ อ๋อยิงกันเอง เป็นทีมเข้าใจแล้วเฮ้ยน่าเล่นดีวิ แล้วทำไมตูไม่เกิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันเป็นเพราะอะไร อืมยิงกันมันเชียวมีเวลสี่ด้วย ว้าย โอ้โห ป่าโหดมาก ใส่หน้ากากวิ่งยิงเลย ไม่ cover ไม่อะไรเลยเนี่ย คันเทพ สุดยอด ยิงอย่างฉับไว เจอปุ๊บยิงปั๊บ ว่าแต่ปะอู้มี snipe ด้วย มี snipe นี่มันต้องเวลสูงแน่นอน เพราะว่ารู้สึก snipe ซื้อได้จะเวลเอ่อเวลเก้าสิบนะ snipe อ่ะ แต่นี่เป็น snipe อะไรวะ เอ๊ะไม่รู้กันหรือมันอาจจะไปเอามาจาก quest อื่นก็ได้ ก็ไม่รู้แต่ที่แน่ เก้าสิบคงไม่ใช่เพราะมันมีสี่ ยี่สิบสิบเอ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อมันเวลสิบเอ็ดเอา snipe มาจากไหน ยิงด้วย อืม โอ้ มี snipe นี่มันโกงโกงจริงๆเออเหลือหนึ่งนาทีขอ skip เลยแล้วกัน นี่พระเอกมาแล้วทำไมใส่ชุดสูทวะ จำไม่ได้ว่าว่าใส่สูทนะเนี่ย โอเคเริ่มแล้ว นี่มันชายชุดดำ ชายชุดสูทโอเค รถบิ๊กไบค์ไม่ใช่ขอยืมขับนั่งด้วยคน อย่าไปตายก็เป็นพอ มีปืนลูกซองกระบอกเดียวเนี่ย ไปเลยเพ่ เพ่ระวังมันดักนะเพ่มันมี snipe ด้วยเพ่ ใจเย็นๆเพ่พี่พี่พี่ขับระวังพี่นึกถึงคนซ้อนท้ายบ้างเพ่โอ้โหเอาพี่ตายแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว โอ้โหอ้าว ไฟ <laughs> มันยิงระเบิดโดนตัวเอง ตูได้ตังค์กับ อี เอ็กซ์ พี ฟรีเลยเนี่ย ฝ่ายเอ้ย ไม่ทำมาหาแดกอะไรเลย หรือมันฆ่าตัวตายอันนี้ก็เป็น เอ่อเป็นปริศนาอยู่นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เสียงจะแหลมไปหน่อย แน่มาอีกแล้ว อืมเมื่อกี้มันโง่ไปหน่อยคราวนี้มันคงไม่โง่แล้วแหละ ได้เล่นแล้ว <laughs> ขอตูยิงสักนัดเถอะ อืมขอยิงสักนัดโอเคได้ยิงแล้ว จากนั้นก็ฆ่าตูได้เลย สบายใจแล้ว ไม่ใช่ เอ๊มันมีสไนเปล่าเดี๋ยว ของอย่างนี้มันต้องสอดส่องแล้วให้มีหน่วยกล้าตายก่อน หน่วยกล้าตาย แฟบ อุ้ยยังไม่ตายอุ้ย เป็นไม่ได้เยี่ยงไรทำไมเจ้ายังไม่ตาย โอ้มันยิงตัว <laughs> ไอ้คนด้านหน้าไม่ยิงแม่งยิงคนด้านหลัง สไนสไนเปดสไนเปดมันอ่านอย่างนั้นแหละเนี่ย โอ้เกิดตรงไหนเนี่ย โอ้มาเกิดอะไรตรงมุม เสียวตกจริงๆโอ้ หนูขี่บิ๊กไบค์ไปแล้ว ปุ๊บปุ๊บซิกแซกซิกแซกซิกแซกอย่ายิงตูอีกนะ โอ้โหซิกซิกจนมัน reload เดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกปักพวกเราไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เหลือเฮ้ยเพื่อน อ้าว มันขับ <laughs> ไปทางน้ำทางน้ำนู้นด้านหลัง หลังโว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันมีหนึ่งสองอยู่ มีดแอบจ้วงเลยดีไหม หนูขับเล่น เฮ้ย โหหนูดักอยู่ครับ ตีแน่เออเออเดี๋ยว อ้าว อะไร ตัวยิงโดนเหรอ หรือหมดเวลาน่าจะหมดเวลามั้ง พอดีไม่ได้ดู อี เอ็กซ์ พี ก็โอ้ ขึ้นยากจุงเบย อือหือหน้าพี่ผมนึกว่าแฟรงเกนสไตน์ <laughs> หน้ายังโหดเลยพี่ ข้ามได้สักตัวตายสาม อืม ถึงแล้วเออ เมื่อกี้เหมือน <laughs> ทำแบบทำตัวแบบเหนื่อยๆอย่างไงไม่รู้ เบรกรถนี่ถึงกับเซ เออ เออ คิดการใหญ่ใจต้องถึง ใหญ่ตรงไหนเนี่ย สวัสดีครับ มา แป๊บนะ มีตู้ เอ ที เอ็ม เปล่าขอฝากตังค์แป๊บมันจะมีเงินแบงก์กับเงิน cash อะนะ นี่เงินแบงก์อันนี้เงิน cash สองพัน เงินแบงก์หนึ่งแสนเก้า แสนเก้า ไม่ต้องถามว่าเอาไปทำอะไรหมด นะ <laughs> ไม่ต้องถาม ซื้อบ้าน แล้วก็ซื้อบ้านนี่ซื้อแบบหรูเลยอยู่ชั้นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ แล้วก็รถหรูๆอีก สองสาม คัน โอเค ก่อนอื่นมากินโคลาก่อน ทดแทนลุง ทดแทนลุง <laughs> ทดแทนนะลุงนะ เดี๋ยวผมเอา เอาเยอะกว่านั้น รีบเอาใส่แล้วก็ เดี๋ยวใส่ไหล ใส่ไหลไม่รู้ตัวนะ มีชัดมาโอ้ลุงรีบๆเลยลุง ลุงส่งถุงปุ๊บนี่ผมกดรับ quest เลย แล้ว เออ โอเคขอบใจมากลุง ไปแล้วเฮ้ยเวลเพิ่มด้วย จะเวลแปดแล้ว ไปแล้วนะลุง แล้วก็ตูก็รับ quest ชิงตำรวจ <laughs> ไปแล้ว
Working overtime.